เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงทางมายังช่องนี้ทั้งชาวไทยและสปป.ลาวทุกคนด้วยครับ มหาศึกคนชนเทพ วันนี้ขอเสนอ พระศิวะ หรือที่ชาวไทยรู้จักกันในชื่อของพระอิศวรตัวแทนฝั่งทวยเทพในสงครามแร็กนาล็อก ขออนุญาตไม่ใช้คำราชาศัพท์นะจ๊ะ พระศิวะหรือพระอิศวร คือหนึ่งในตรีมูรติหรือเทพเจ้าสูงสุด3พระองค์ตามความเชื่อในศาสนาฮินดู อีกสองพระองค์ได้แก่พระพรหมและพระวิษณุ พระศิวะเทพแห่งการสรรสร้างและทำลายล้าง ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูนั้น พระศิวะมีรูปกายเป็นชายหนุ่มร่างกำยำ ผิวสีขาวนุ่งห่มหนังเสือเหมือนฤาษี มีสังวาลเป็นรูปประคำหรือหัวกะโหลกมนุษย์ มีงูเห่าคล้องคอ ไว้ผมยาวม้วนเป็นจุฑา มีพระจันทร์เป็นปิ่นและแม่คงคาอยู่บนยอดจุฑาซึ่งพ่นน้ำออกมาตลอด และมีดวงตาที่สามกลางหน้าผาก ซึ่งโดยปกติมักจะปิดอยู่เสมอ ตามความเชื่อได้กล่าวว่า หากดวงตาที่สามเปิดขึ้นเมื่อใด จะบันดาลไฟบรรลัยกันเผาผลาญล้างโลก ถือว่าเป็นการสิ้นสุดหนึ่งกับก่อนที่พระพรหมจะสร้างโลกขึ้นมาใหม่ ในเวอร์ชั่นมังงะ พระศิวะนั้นมีรูปกายเป็นชายหนุ่ม ผิวสีม่วง ผมไม่ได้ยาวมาก มีผ้าโพกหัวสีเหลือง ดวงตาที่สามก็เปิดอยู่ตลอดเวลา กางเกงก็สีเหลือง ซึ่งก็มีจุดที่เหมือนและไม่เหมือนตามความเชื่อของศาสนาฮินดู character ของพระองค์ในเวอร์ชั่นมังงะนั้น จัดว่าเป็นวัยรุ่นเลือดร้อน ชื่นชอบการต่อสู้เป็นอย่างมาก ข้าว่าเราน่าจะรีบๆล้างบางมันได้ละมั้งนานแล้วสินะที่ไม่ได้เครื่องร้อนแบบนี้ ความจริงพระศิวะถูกจัดให้อยู่ในการประลองคู่ที่สองแต่ว่าตะแกงี่เง่าเอาแต่ใจเทพเจ้าสูงสุดแห่งหุบเขาโอลิมปัสสูดมาแย่งตัดหน้าไปเฉยเลย ถ้าข้าออกไปทั้งที่เครื่องยังร้อนแบบนี้แล้วก็ เจ้านั่นมีหวังได้กลายเป็นฝุ่นไปในพริบตาแง่แง่โย่ อ้าวมีอะไรตะแก มาเชียร์ข้าถึงที่นี่เลยงั้นเหรอรอบนี้เป็นตาของข้าพูดอะไรนะตะแก ต่อไปมันเป็นตาของข้าเฟยรอบนี้เป็นตาของข้า หูหนวกหรือไงฟะตะแก บอกแล้วไงว่านี่มันเป็นรอบของข้าเอามือสโคของแกออกไป รอบนี้เป็นตาของข้าก็ได้ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเลย ยังไงท่านก็เป็นรุ่นเพ่แล้วนะ บักผากเอ้ยก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชม สุดแย่งรอบการประลองของพระศิวะไปเฉยเลย ไม่งั้นเราคงได้เห็นการดวลกันของพระศิวะและอดัมอย่างไรก็ตามพระศิวะนั้นถูกจัดให้ลงแข่งในรอบที่ 5 คู่ต่อสู้ของเขาก็คือ ยอดซูโม่ไลเดนทามิมอน พระศิวะนั้นมีภรรยา3คน พระแม่ปารวตี พระแม่กาลี และพระแม่ทุคา พร้อมด้วยบุตรชาย พระพิฆเนศทั้งสี่ยืนเชียร์ชิดติดขอบสนาม จากตำราความเชื่อของฮินดูนั้นมีพระชายาคือพระปารวตีมีโอรสสององค์คือพระคันธกุมารและพระพิฆเนศทรงประทับอยู่ณเขาไกรลาสอันเป็นศูนย์กลางจักรวาลพระแม่ปารวตีและพระแม่กาลีเนี่ยคือคนคนเดียวกันแต่ว่าคนละลากถ้าจะให้ผมเล่าเนี่ยยาวแน่งั้นเอาเท่านี้ก็แล้วกันชายาอีกพระองค์ก็คือพระแม่คงคามีธิดาคือพระแม่มนสาเทวีหรือพระยามีและมีพาหนะคือโคนนทิวัวเพศผู้สีขาวล้วนและการกำเนิดของพระศิวะนั้นปรากฏเป็นเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละยุคด้วย ยุคพระเวทยุคมหากาพย์มหาภารตะยุคไตรเพทยุคคัมภีร์พราหมณัสในฉบับมังงะได้อ้างอิงในยุคมหาภารตะ ในยุคนี้มีความเชื่อกันว่าเรื่องกำเนิดของพระศิวะนั้นพระองค์ทรงจุติออกมาจากพระนราชหรือหน้าผากของพระพรหมซึ่งในยุคมหาภารตะนั้นว่ากันว่าพระศิวะเป็นพระโอรสองค์หนึ่งของพระพรหมซึ่งการกำเนิดของพระศิวะในแต่ละยุคของฮินดูนั้นจะแตกต่างกัน ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดา 957 ปีก่อนพุทธกาลได้เกิดศาสนาพราหมณ์บนชมพูทวีปอันเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดาตามคติ ความเชื่อในเทพเจ้าอันเป็นเอกเทวนิยมสืบต่อจากอารยันอันเป็นต้นรากของชาวฮินดู กลุ่มชนซึ่งมีนามแผลงมาจากคำว่าสินธุ ชื่อเดิมของสายน้ำเก่าแก่ในอินเดียอีกชื่อหนึ่งจึงเรียกกันว่าศาสนาฮินดูหรือที่ชาวไทยมักจะเรียกกันว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูและอารยธรรมของพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเข้าไทยตั้งแต่อาณาจักรตามพรลิงนครศรีธรรมราชในปัจจุบันเนี่ยผมจะเสริมให้อีกนิดหนึ่งนะอาณาจักรตามพรลิงนั้นถือกำเนิดมาตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธศตวรรษที่ 7 หรือพ.ศ. 700นะโดยเชิญพระสงฆ์เข้ามาเผยแพร่ศาสนาพุทธจากมหาวิทยาลัยสงฆ์นาลันทาจากประเทศอินเดียจะเห็นได้จากหลักฐานการสร้างเทวรูปโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรร่วมกับพระพุทธรูปเพื่อสักการะบูชาและพระเจ้าศรีธรรมาโสกราชเนี่ย ได้ทรงสร้างรูปสักการะของพระอิศวรหรือพระศิวะ คำว่าพระอิศวรนั้นน่าจะแผงมาจากคำว่าพระอินทร์ร่วมกับพระศิวะเอาละก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆเดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนเอาละต่อจากนี้เราจะเข้าเนื้อหาของพระศิวะในฉบับมังงะเนื้อหาบางส่วนอาจมีการสปอยนิดหน่อยเขาสรรสร้างเพื่อความสนุก และสามารถทำลายล้างโลกได้ตามอำเภอใจตัวแทนฝั่งทวยเทพรอบที่ 5พระศิวะพระศิวะเปิดตัวด้วยฝูงช้างทั้งโขลงคู่ต่อสู้ก็คือยอดซูโม่ในตำนานไลเดนทามิมอนทันทีที่การแข่งขันเริ่มไลเดนไม่รอช้ากระโดดถีบขาคู่ใส่ยอดหน้าพระศิวะจนพระศิวะกลิ้งหลุนหลุนหมุนติ้วติ้วคิ้วติดฝุ่นเลือดอุ่นๆไหลออกจมูกไลเดนได้เล่นงานใส่พระศิวะอย่างบ้าคลั่งจนมาถึงตอนที่ 37 ได้มีการย้อนประวัติของพระศิวะพระศิวะและพระลุทธะเทพแห่งวายุพวกเขาทั้งคู่คือสหายรักกันและกำลังทำภารกิจเพื่อท้าทายไปยังจุดสูงสุดของอินเดียพวกเขาทั้งคู่ถูกล้อเลียนและถูกประเมินฝีมือว่าอยู่ในระดับต่ำแต่ แต่ว่าพวกเขาก็สามารถพิชิตเทพในระหว่างทางลงได้หมด พระศิวะและพระรุทธะสามารถพิชิตเทพได้ถึง 1,115 องค์จนมาถึงจุดสูงสุดของอินเดีย แต่ราชานั้นมีได้แค่หนึ่งเดียวทำให้พวกเขาทั้งคู่ต้องสู้กัน พวกเขาดวลกำปั้นกันอย่างดุเดือด พระศิวะเห็นว่าพระรุทธะกำลังจะพ่ายแพ้ พระศิวะเลยแกล้งที่จะยอมแพ้ แต่ทว่าพระรุทธะเองก็เห็นพระศิวะที่จะแกล้งยอมแพ้ ตนจึงเลยขอยอมแพ้ก่อน และตั้งแต่บัดนั้นมาพระศิวะก็ได้กลายเป็นเทพสูงสุดของอินเดีย ส่วนทางด้านของพระรุทธะนั้นก็ได้ออกเดินทางและไม่กลับมาอีกเลย แต่ทว่าพระรุทธะนั้นก็ได้ปรากฏตัวในลานประลองอยู่บนสแตนเชียร์ของฝั่งเทพร่วมกับพระอินทร์พระวิษณุ พระวันนะ พระอัคคณี ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าเทพจากอินเดียนั้นอย่างเท่ พระศิวะได้สู้กับไรเดนอย่างดุเดือด และพระองค์ได้สูญเสียแขนไปถึง3ข้าง เนื่องด้วยพละกำลังของไรเดนนั้นมหาศาลและการโจมตีอันหนักหน่วง เอาจริงๆ พระศิวะนี่โดน nerf พลังเยอะมาก แต่เทพก็ยังคงเป็นเทพ พระศิวะใช้มือข้างที่เหลืออยู่ บีบไปที่หัวใจของตนเอง เพื่อเร่งอัตราการเต้นของหัวใจ และเริ่มท่วงท่าการเต้นลำทันดาวะ หรือการเต้นลำเป็นจังหวะลีลาแห่งจักรวาล ตานทวะเป็นการเต้นลำที่มีพลัง เป็นที่มาของวัฏจักรแห่งจักรวาล คือการสร้างการดำรงอยู่ และการเสื่อมทำลาย และดวงตาที่ 4 และ 5 ของพระศิวะก็ได้เปิดออก เปลวไฟบรรลัยกันลุกโชนไปทั่วล่าง ถึงแม้ว่าพระศิวะจะโดน nerf ไปเยอะ แต่พลังก็ยังอยู่ในระดับสุดยอดอยู่ดี ท่วงท่าแห่งการเต้นรำได้เพิ่มพละกำลังที่มหาศาลและความเร็วให้แก่พระศิวะ และศึกตัดสินก็มาถึงในจังหวะสุดท้าย พระศิวะเตะแขนของไรเดนจนฉีกออก และต่อด้วยท่วงท่าแห่งการเตะ พระศิวะเตะไปที่ลำคอของไรเดนทามิมอน หัวของไรเดนทามิมอนนั้นหลุดออกจากบ่า ขอเสริมให้อีกนิดนึงก็แล้วกัน พระลุทธะเนี่ยจริงๆแล้ว คือพระนามของพระศิวะอีกพระนามหนึ่ง ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งลม พายุ และการล่าสำหรับคลิปของพระศิวะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับ เอาล่ะสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมาวิเคราะห์ถึงเซโรฟุกุ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี